สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Special เยี่ยวเล็ด ก็วันนี้เราจะมาเปิดไอเทมทั้งหมดของเดือนนี้กันเลยนะครับ เดือนกันยายนนะครับ ก็ได้มาจากการออนไลน์รับไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะในทางคอมหรือว่าทางมือถือนะครับผมเอาหมดนะครับ หรือไม่ก็กิจกรรมทายผลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีมันจะมีกิจกรรมซีอะไรอีกสักอย่างนะครับ ก็ได้ การ์ด สิบสี่ ที เบส เก้าสิบ มาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าของฟรีก็เอาหมดเลยนะครับ โอเคมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากการ์ดที่ ดูไม่ค่อยน่าลุ้นหน่อยแล้วกัน มา ใหม่เลยครับ เร็วๆครับ อื้อหือ ทีมเคฮิวครับ อื้อหือ เควินเดอบรอย ลีโอเนลเมซี่ โอ้แสงมาสองตัว อื้อหือ แสงมาสามตัวครับ ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีนะครับ <laughs> นี่รู้สึกว่า มีความรู้สึกลึกๆว่าจะได้ World Best ไม่ก็ตำนานนะครับ อื้อหือ นี่ครับ แสงมารัวๆเลยนะครับ อย่างนี้ถึงจะค่อยน่าดองหน่อยนะครับ ดองมานานเป็นเดือนนะครับ มาเปิดทีเดียวเลยนะครับ มา ต่อไปมาเปิดไปเอาเป็นปี เอาเป็นลุ้น World Best ก่อนแล้วกันนะครับ ว่า เอาเป็นล็อตๆกันไป มา เริ่มกันที่ท็อปสามสิบก่อนนะครับ อย่างละใบครับ ไปครับ ฟึบ ฮักนะครับ แสนเอ็ด ตอนที่ปีนี้เขาเรียกว่าปีสิบห้าครับ ไป ชุบ มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ฟอร์มกำลังแจ๋วเลย เจ้าหนูคนนี้ ตอนนี้นี้ครับ สี่สิบสามใบ มันต้องมาสักใบหนึ่งเลยนะ นะ World Best สี่สิบสามใบ รัวๆ อืม หลุยส์ ปาติซิโอ หลักพัน อืม บรูโน่ โอ้โห ปาติซิโอ คนละปีครับ อื้อหือ หลักพันทั้งนั้นเลยเว้ย เห็นมีคนได้ World Best บ่อยนะครับ การ์ดเนี่ย ทำไมไม่ไม่ได้บ้างวะ <laughs> หนึ่งพันอีกแล้ว อือหือ <laughs> หนึ่งพันเอ็ดครับ มิเกล ฟราโน โอลิก โห มันจะมาแต่ตัวอย่างนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย คาราซิโอ โอ้โห นี่ครับ รามอส สามแสนเก้า ซีโอวาคอร์ด โอ้โห งามไส้ครับ เน้นปริมาณไม่มีเน้นคุณภาพเลยเว้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย มาคิซิโอ อื้อหือ ระดุ นี่ครับ แซนเทอรี่ สองล้านมาแล้ว อื้อหือ เทอรี่ซ้ำด้วยเว้ย โอ้โห มาซ้ำได้ยังไงวะ เปิดแล้วก็เครียดเอ้ยชาก้าเนี่ยเป็นพี่ของชาก้านะครับก็เพิ่งเจอกันไปนะครับ มาอีกแล้วพูดถึงก็มาอีกจะมาทำไม พี่ยังกรานิตชาก้านะครับอืมเปเป้ปอปะมู จอห์นโอบิมิเกลถือว่าโอเค เควินปรินซ์บัวเต็งคริสมอลคริสมอลลิงก็มาครับ คิงสมอลด้วยปาโกอากาเซ โอเคใบสุดท้ายครับ ฟึบคาร์ลอสเอดูอาโด มา ต่อกันที่อันนี้นะครับสิบห้าใบครับ ท็อปสามร้อยนะครับ ท็อปสามร้อย มาแกรี่เคฮิล โอ้เป็นฟอสเตอร์ เออรามอสอย่างนี้สิ ดานิเอเล่เดรอสซี่ อาซาโมอา โอ้โหสเคอร์เทลสจวตดาวนิง ทิมฮอวเวิร์ด ราฟาเอลวาลาน โอ้ยมันมันถูกมาเรื่อยๆเลยวะเนี่ย แม่งเอ้ย เทเลอร์ ออสแมน อาบาเต้ และก็เฮลตันนะครับอืม เอานี่ก่อนกันครับยี่สิบสองใบครับน้อยกว่านะครับลุยยี่สิบสองใบ ฟึบ อุจิดะยูจิดะนะครับอูเจ็ควิลแชร์ อืมคาริมเบนเซม่าครับ เอ้ยฟิลิปลาม อืม แสงมารู้สึกมันจริงๆนะครับ โอ้ใช่เบนโย เบียเบนี่ โอ้โห เออเดรอสซี่อย่างนี้ดิ เดรอสซี่รู้สึกราคาจะตกหรือเปล่าโอ้ยฟิลิปลามนะครับหกล้านเจ็ด เมื่อก่อนเหมือนจะแพงกว่านี้นะครับเดรอสซี่ศูนย์แปดแดงเนี่ย อืม ก็อย่างว่าครับมีนักเตะปีใหม่ๆมาครับราคาก็ต้องตกเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้มีอิวานโนวิชมาหนึ่งล้านสามว่าแสงมาก็โอเคอยู่ อืมจอห์นเทอร์รี่ปี้เมียเพื่อน อืมเวนรูคีอืมกัปตันหมูรูน มาครับสี่สิบเก้าใบ โบเบสมึงจะมา ก็ต้องมา มึงต้องมาแล้วแหละสี่สิบเก้าใบมา รัวๆแดนนี่ โอ้โหโจฮาร์ดนะครับ อืมทีโอวอลคอต กุนอเกโร เบนเซม่า ฮักโอ้สตรูทแมน เฮ้ยนี่มุลเลอร์ สิบล้านสิบอะไรสิบหกล้านนะครับสุดยอดมาแล้ว ต้องอย่างนี้ดิวะบาเบยัง จักเกียวก้า เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยดิ แสง อิสโก้ รอดบัคลี่ เฟอร์นันดินโญ่ โอ้โห บราโวเลย แฟตองเกน ราเวสซี่ บาซายี โอ้โห บาวี โอ้ มาเซโลนะครับ โอ้โห โอเบสมาหน่อย นะ รอเป็นเดือนนะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลาสั้นๆนะครับ หนึ่งเดือนนี่มันนานนะครับ กว่าผมจะ อด อดกลั้นมือตัวเองไม่ให้ไปเปิดการ์ดได้นะครับ แม่งเอ้ย โอ้โห ถูกๆทั้งนั้นเลยว่ะ อิสโก้ สเคอร์เทล เออ อย่างนี้ดิ กาเรตเบล เลตันเบนนะ เศร้าจริงๆ ขออีกสักตัวมาแสง มีสันคาวานี่ โห วินนี่ครับ ซีมงลงวินตุง คีแดนกิฟ มาคิซิโอ โจฮาร์ด ฟึบ ลูก้าโมดิช หมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าโม เอ้ย เอาเป็นว่า World Best เราอดไปแล้วนะครับ ตกรอบครับ World Best ต่อไปเอาเป็นลุ้นตำนานแล้วกัน มา เป็นสี่ใบก่อนนะครับ ท็อปสองร้อย ลุยครับ สี่ใบ ฟึบ โยฮันชูรู ฟึบ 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 มาดูยานชามัก สิบเก้าใบครับ ท็อปห้าสิบ ไป ฟึบ ซาดิโอมาเน่ ฟึบ ซอนเฮงมิน ฮึบ อุ้ย ริกบายี่ เฮ้ย รูปเปลี่ยนแล้วเนี่ย เพิ่งสังเกตนะครับ อู้ ดาวิดหลุย แสงมารัวๆเว้ย คุยโบกูตัว หลักล้านทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย มันหน่อยครับ อู้ กูตัวซ้ำครับ ฟึบ อาซา ฟึบ มาโคร้อย ฟึบ ร้อยอีกแล้ว โอ้โห เอาเยอะกว่าล้านได้ไหมครับ อาซา เฮ้ย เอาเยอะกว่าล้านหน่อย โอ้โห เอาล้านก็ได้ครับ โปรเต็ง บายี่อีกครับ วีเดา โอ้โห ดักลาสคอสตามาไงวะ อืม มาเตียว อุ้ย โกดิน มาสุดท้าย อืม คูตินโย โอ้โห ไม่มีตัวเกินสองล้านเลยนะเนี่ย โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตัวล้านก็ เยอะแล้ว มาครับ หกสิบใบเลย ลุย ยาวๆ หกสิบใบ ฟึบ นาธาเนียลคลาย มาสเค โอ้โห ฟิลิเปลุยส์ อาดา พี่เจ๋งบิ๊กแอส โนรอยซาเน่ วิลเลียน วาราน ลูคี สเตอริด อ้าว เต็มว่ะชิบหาย มาต่อนะครับ ห้าสิบใบรัวๆ รูป ดาเลบลิน เจมิลเนอร์ ห้าสิบใบนี้ขอตำนานหน่อยครับ สองสามตัว จะบ้าขอตัวเดียวก็พอแล้ว มา อืมฮาเมสโรดริเกส อืม เบาวี สองล้านหก คือฟิลิปลามครับ โอเค โอ้ย ไม่เอาครับ อาจจะไม่เอา เอาแสงหน่อยครับ ยาย่า กรานิตชาก้า โอ้ย ไม่เอาดิ ขอแสงมาหน่อย เออ อย่างงี้ครับ ตีโบกูตัว ชาก้าอีกแล้ว โอ้ มาโลอิกาดี เจสซี่ลินการ์ด โอ้โห หม้อแกงชไนเดลินเนี่ย มาหน่อยดิ เจมิลเนอร์ ซาดิโอมาเน่ ชาก้ามาบ่อยไปแล้วนะ อาเจนโรเบต ฟึบ คริสเตียน อีริกเซน อเล็กซ์ อีโวบี้ โอ้โห ลาเมล่าครับ โอ้ ไม่เอาดิ เอ้ย เปเป้ ปอปมูก เอ้ย ลาเมล่า มุสตาฟี สเตอริช เวนลูคี โอ้ แดนนี่อิงส์ โอ้โห ชเนลินอีก โอ้โห ลูคีมาอีกแล้ว เอ็นโกโลกองเต้ โอ้โห คอสตา เจมิลเนอร์อีกแล้ว ดาวิดซิลบา เชโรโบเต็ง อุ้ย เลบานครับ มาคอส อลอนโซ อิสโก เลลอยซาเน่ โอ้ เวกิล พาเยส ปีเตอร์เชค ปีเตอร์เชคอีกแล้ว ดาวิดลุยส์ โอ้ โรลองกอเซียวนี้ ดาวิดซิลเบ โอเค ต่อไปเรามาเปิดการ์ด เอาเป็นนี่ละกัน ตัวนักเตะพรีเมียมครับ ไล่จากเจ็ดไปห้าแล้วกัน ไล่จากน้อยไปมากนะครับ จำนวนน้อยไปมาก โอเค ตอตตี้ อื้อหือ ตำนานของแต่ละของสองทีมนะครับ ตอนที่ระดับหก สิบสองใบมาโรนัลโด ดิดิเย่ ด็อกบา เฟอร์นันโด ตอไม้ ไมคอน ฟึบฟึบอืม ด็อกบาอีกแล้ว เออ เอโต้อย่างงี้ดิ แสงมาก็อุ่นใจครับ อิเนสตา โอ้ย ฟิลิปลาม ราฟาเอล มาเกรส อืม นอยเออร์ สี่ล้าน โคโรเซ่ อืม ลูก้า โมดิช ผมว่าโอเคครับ สองใบนี้ สามสิบหกใบ มา ไป ฟึบ อืม ต่อเลย ศูนย์เก้า ฟึบ เดเฮ โอ้ โรนัลโด อืม จอร์ดี้ อัลบ้า รามอสครับ ปลัดคาลิก โอ้ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ แม่งเอ้ย เอาแพงๆหน่อยดิ เออ เตียโก ซิลวา จอร์ดี้ อัลบ้า อืม เอาตัวกริสมัน เฮ้ย มันรู้สึกว่าระดับห้ามันดีกว่าระดับหก ระดับเจ็ดวะเนี่ย หรือว่าเพราะว่ามันเยอะกว่านะครับ <laughs> กอดอิบรา ฟิลิปลาม อีเค คาซิยาส แฟรงค์ ลัมพาร์ด อัลเวส ลูคี้นี่มันมาบ่อยเหลือเกิน มาทุกปีนะมั้งครับในเกมเนี่ย โอ้โห ลูก้าโทนี่ คาซาโน่ อืม ลุยซัวเรส อย่างนี้ดิ บาโล ดีเฮอีกแล้ว บาโลอีกแล้ว เชส ฟาเบกาส ชาบี้ อลอนโซ ลูก้าโทนี่ อืม ซลาตัน อิบราฮิโมวิช เฮ้ย สิบล้าน กาเรตเบล โอเค อืม อาราบา โอ้โห สุดยอด สุดยอด สิบล้าน โอ้ หนึ่งล้านมา โอเคอยู่ อืม หมดแล้วนะครับ โอเค สะ สี่ใบสุดท้ายนะครับ เริ่มมานี้ดีกว่า ดีกว่าแล้วกันก็สุ่มหกท็อปห้าสิบนะครับ มา ไปเลยครับ ปุ๊บ จิลาดิโน่ เคอยู่ครับ เจ็ดล้านแปด มา สามใบ ขอเป็นทีละใบแล้วกันนะครับ มา ใบแรก เฮ้ย โอเค ยี่สิบแปดล้านเลย โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อครับ ฟึบ ฮึบ อืม แฮร์รี่เคน เฉยๆนะครับ แฮร์รี่เคน มา ต่อครับ ฟึบ ฮึบ อืม ฮาเมส โรดริเกส นะครับ โอเคอยู่ครับ เอาละครับ ก็หมดไปแล้วครับ การ์ดทุกใบนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับ โอเค ยังไงก็เดือนหน้าคอยดูกันใหม่แล้วกันนะครับ สำหรับการเปิดการ์ดดองนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปพบกับช่วงต่อไปเลยครับ กับช่วงถามได้ตอบได้นะครับ
คอมเมนต์แรกนะครับเป็นของชนัทเคนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียแจกรหัสฟีฟ่าหน่อย ห้าห้าบวกนะครับ ก็เฮียไม่ได้รวยขนาดที่ต้องมาแจกฟีฟ่ารหัสฟีฟ่ากันได้นะครับ ก็เอาเป็นว่ารอแบบกิจกรรมอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็อาจจะมีมาแจกกันแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของ Bigger Bear ที วี ซี เอช นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า คำถามต่อจากคลิปที่แล้วเฮียคิดว่าขนตูดมีไว้ทำไมโอ้โห ผมว่ามีไว้เขี่ยเล่นครับ มันรู้สึกเสียวและเพลินดีนะครับ ไม่น่าจะใช่ ก็คงมีไว้กันสิ่ง ไอเขาเรียกว่าสองสกปรกอะไรอย่างนี้แหละมั้งครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของจิวิสุทธ์สองห้าสี่สี่ช้างสองห้าสี่หกชื่อแม่งโคตรยาว ก็คอมเมนต์มาว่าของผมเป็นมูเลอร์สิบ ดับเบิลยู ซี บวกเจ็ดติดโคตรดีใจโหสิบ ดับเบิลยู ซี นี่มันแพงสุดในของมูเลอร์ไม่ใช่เหรอครับบวกเจ็ดซะด้วย ยังโหด คอมเมนต์ต่อไปเป็นของโทบี้โทบี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าระหว่าง full team ปีสิบห้าบวกแปดกับ full team ทีมตำนาน อันไหนดีกว่า ก็ต้องเป็น full team ตำนานแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าพวกพลังแฝงอะไรอย่างนี้มัน มันจะโหดกว่านักเตะธรรมดาเยอะเลยนะครับ ก็เอาเป็น full team ตำนานดีกว่าครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของเกมออนไลน์ทีวีนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียทำงานอะไรอยากรู้จัง ก็ทำงาน รับจ้างทั่วไปเลยครับทำงานรับจ้างบริษัทเอกชนทั่วไปเลยครับ ก็ ครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของอาเมะมิเอะนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าถ้าเฮียเงียนแล้วเมียไม่อยู่เฮียจะ yes กับอะไรครับเฮียถามยากนะเนี่ย yes กับ แฟนเพื่อนแล้วกันครับ ทุยคอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของปิยพงษ์เคพัฒน์นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าผมตีปีเตอร์เช็คตั้งแต่สี่บวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งติดเฉย แต่พอตีเลวันดอฟสกี้ อี ซี หนึ่งบวกหนึ่ง สามรอบแตกหมดงงเหมือนกัน โอ้โห สวยใช่ไหม แตกสามรอบเลยเหรอครับ ก็อยู่ที่ดวงนั่นแหละครับอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของเอ็มคุง คอมเมนต์มาว่าเฮียมีวิธีเก็บตังค์ยังไงครับ ก็เก็บตังค์ในฟีฟ่าออนไลน์สามใช่ไหมครับ ก็อย่าตีบวกครับ แล้วก็เปิดนักเตะอะไรได้ก็ไปขายให้หมดนะครับ แค่นี้ก็ได้ตังค์เยอะแล้วครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของ Bigger Bear ที วี ซี เอช นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า ผมมีความคิดเกี่ยวกับรายการใหม่ของเฮียครับ คือช่วงที่เฮียจะมาแข่งกับผู้คนอื่นๆ เพื่อหาชิงบัตรทูอะไรประมาณนี้ ผมว่าน่าจะมีคนสนใจมากนะอยู่นะครับ ถ้าเฮียสนใจผมขอเป็นผู้กล้าคนแรกนะครับ อีอี ก็ความจริงไอ้ความคิดนี้ผมก็เคยคิดแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนประมาณว่าคอมผมมันไม่เอื้อนั่นเองนะครับ ก็อัดคลิปไปเล่นไปนี่ก็มันก็จะกระตุกหน่อยๆนะครับ ก็รออัปเกรดคอมอะไรพวกนี้ก่อนละกัน แล้วก็น่าจะมีแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของฟีฟ่าท้าเกรียนอีอีนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าโอกาสติดแม่งโคตรยาก ดวงอย่างเดียวอีอี ใช่ครับ โอกาสติดมันยากก็เน้นดวง แต่ที่ทำคลิปนั้นมาก็เพราะว่าเหมือนเป็นแนวทางเอาละกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของดิฟซ่าเกมเมอร์นะครับ คอมเมนต์ถามมาว่าเมสซี่สิบห้าบวกสามกับเนย์ม่าสิบห้าบวกสามตัวไหนโหดกว่ากัน ถ้าเอาโหดกว่ากันนี้ผมว่าเป็นเมสซี่แล้วกันนะครับ แต่มันก็คนถนัดกันคนละขานะครับ ก็เอามากินกันคนละฝั่งแล้วกัน อย่างเมสซี่ก็ไปยืนปีกขวาอย่างเงี้ยครับ เนย์ม่าก็เอาไปยืนปีกซ้ายอย่างนี้แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของฟีฟ่าทีวีนะครับ คอมเมนต์มาว่าใครอ่านขอให้ชักว่าไม่แตก ชิบหายกันแล้วครับ โอ้โห ไม่น่าอ่านเลย ชิบหายแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของ มอส ที เอช วิชัยรามนะครับ คอมเมนต์มาว่าลองเอาหกบวกหกใช้แต้มสิครับ อยากดูครับ บวกเจ็ดศูนย์นี้ โอ้โห มันจะหามายากนะสิครับ หกบวกหก มันต้องหามากี่ตัว ยี่สิบตัวอย่างนี้เหรอครับ มันก็ ก็มันก็ยากอยู่นะครับ กว่าจะหามาได้นะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของ เอ็ม เอส พี อี นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าหัวร้อนแทนเลยพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาจริงก็ไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี คนอื่นนั่นเอง ไม่ใช่นะครับ ก็ตี ไอ ดี คนอื่นก็หัวร้อนอยู่แล้วนะครับ ตีแต่ก็ต้องหัวร้อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของคุณเติ้ล ซี เอช นะครับ คอมเมนต์มาว่าเฮียเคยหื่นและเอากับแฟนไหมครับ เอาคืนแล้วกี่น้ำครับ คอมเมนต์อย่างนี้อีกแล้วนะครับ ก็ คืนละสองน้ำครับ อาบน้ำเช้าเย็นครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของต้าซ่าโอเวอร์เวิลด์นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า ชื่อผู้จัดการแม่งอย่างพีคสมศรีมีหอย เออว่ะ เพิ่งสังเกตเหมือนกัน ก็เป็น ไอ ดี จากน้องนะครับ คนหนึ่งนะครับ เอามาให้ลองตีนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วย สมศรีมีหอย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของจิ๊บจิ๊บนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าก๊อปเพลง Life More ก๊อปซีลิงก์ตอบคำถามท้ายคลิปขอให้ช่องเจริญเจริญนะ <sighs> อย่างแรกเลยนะครับ ก็เพลง Life More ไม่ได้ใช้เพลง Life More นะครับ ในคลิปที่แล้วใช้เพลง O McDonald นะครับ ก็งงเหมือนกัน ไอ้อย่างที่สองนะครับ ก๊อปซีลิงก์ตอบคำถามท้ายคลิป อันนี้ไม่ได้ก๊อปนะครับ อันนี้คือผมอยากจะตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆจริงๆนะครับ ก็มันก็มีหลาย channel ที่ทำนะครับ ผมไม่ได้ก๊อปนะ โอเค ก็อันที่สามนะครับ ขอให้ช่องเจริญเจริญนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อวยพร ไม่รู้ว่าประชดหรือว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบก็กดปิดดูไปได้เลยนะครับ โอเค คอมเมนต์ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของถึกควายทุยนะครับ คอมเมนต์มาว่าเฮียผมคอมเมนต์ทุกเลย แต่ทำไมช่วงตอบคำถาม ทำไมไม่มีผมเลย แย่ๆ อ๋อ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ก็คือสุ่มไม่เจอนะครับ ก็ผมก็พยายามจะสุ่มทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาในคลิปเลยนะครับ ก็เพราะว่าคอมเมนต์ไอ้คลิปของผมก็มีคนคอมเมนต์ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ยี่สิบกว่าคอมเมนต์สามสิบคอมเมนต์เงี้ยครับ ผมก็พยายามสุ่มให้เจอทุกคอมเมนต์นะครับ ก็คอมเมนต์ไม่เจอก็ผมขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าอย่างอนกันเลยนะ เอาละครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย